Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
โหดเวอร์รอบนี้กระสุนปืนไม่อยู่ตรงนี้ละ ลุกไหวไหมครับ มีที่ฮิวไหมมีนี่เนี่ยยานี้อยู่ฝั่งนี้ยาอยู่เปลี่ยนมาฝั่งนี้แทน
อ่ะยาไปไหนนะ เวรกรรม
มันสุ่มไง
ขอเช็คของแป๊บนึง
เร็วครับรีบเลยโอ้ย
เดิมใช่ไหม
อะไร
ถือ Boomer กันไว้ก่อนนะ
จ้ะ นานกาแฟล้มไปอีกแล้ว
เอาไอ้กาแฟลงแล้ว
กาแฟนี้เจ้าแห่งการล้มจริงเข่าอ่อน แอโร่ทูเดนีน มันมีปืนด้วย มี snipe ตรงนี้ด้วยนะใครจะมา snipe ตรงนี้ด้วยนะมีนะ
เดี๋ยวไปเอากระสุนแป๊บนึง เดี๋ยว
เฮ้ยช่วยกูก่อนดิอย่าเดินผ่านไป
<laughs>
ผ่านมาเออเราผ่านไป
เออเรากูแป๊บนึง
เออหาอะไรอีกอะ
เอาเฮียกดผิด
<laughs> ดูกาแฟมีที่ฮิวยังเนี่ยกาแฟ
อ่ะ
มีฮิวยังเนี่ย
ขึ้นไปประจำที่แป๊บ
ฮิวยังเนี่ยมีฮิวยังฮิวแล้วใช่ไหม
เนี่ย
โอเค
กำลังฮิวอยู่
กูเริ่มแล้วนะจ๊ะทั้งนั้นทุกคนไปเตรียมพร้อมที่บ้านเหมือนเดิม ไปละ ถอยครับ ผีมาแล้วครับถอยครับทุกคนครับ
ผีมาเลี้ยว
ผีมาแล้วครับ
มาฝั่งไหนวะ
มาข้างหน้ากับข้างๆแหละหลักๆอ่ะ เราระเบิดบอมเบอร์จาปาไปก่อนก็ได้
อ่ะช็อปปลาเลย
กูปาแล้ว เผาไปด้วย วิ่งมาโดนไฟซะเร็วๆเร็วๆ อย่ายิงเยอะพี่ยิงแบบหยอดๆเป็นไหมหลินหยอดๆอ่ะหยอดๆ
เฮ้ย Smoker
สโมเกอร์เนี่ยไอ้พวกตัวพิเศษนี่ที่เป็นตัวดี เฮ้ยระเบิดไฟนี้ก็มีนี่หว่าโอ้โหตั้งเยอะทางน้ำอุ้ยทางขาดไม่ไปละ ไม่ไปเอาก็ได้ทางขาด ข้างหน้าเป็นไหมครับทางหน้าไหวไหมครับ เข้ามาแล้ว
ไม่ไหวแล้วปืน overheat ว่ะ overheat ไวมาก
แล้วมึงยิงไงให้ overheat วะโอ้โห ยิงตั้งนานไม่ overheat มึงแป๊บเดียว overheat เลยอะไรวะ
อยากคิดว่ามันเป็น Call of Duty ใช่ปะ
หมดเร็วเหลือเกิน มึงเนี่ย
จ็อกกี้
มึงหมดเร็วเหลือเกินนะปืนมึงเนี่ย แม่งโดดมาหลากสีแล้วเยลลี่
เยลลี่
เยลลี่ เยลลี่ทั้งหลายหลากสีเหลือเกิน
เร็วๆสิวะ
อ่ะ
เอา
มันโดดฆ่าตัวตาย
งง
<laughs> บ๊ายบายวูดอัด goodbye คูเวิลเรียบร้อย เผาเผาเย้เผา บ๊ายบายเอื้อเอื้อเอื้อ จริงไม่ต้องยิงตัวที่ไหม้ก็ได้จริงอ่ะ พี่วินครับมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะพี่วินอยู่ตรงไหนพี่วินอันนี้วินปะกาแฟ วินมาอยู่ด้วยกันก็ดีนะ
ไอวินอยู่นู่นข้างล่าง
อยู่ด้วยกันก็ดีนะวิน อยู่ไกลห่างมันไม่ค่อยดีนักนะบอกไว้ก่อน
เตอร์ เตอร์
การอยู่ไกลห่างทำให้เราห่างไกลนะรู้ป่ะ เอสตี โอ้ยขอโทษยิงมึงอีกแล้วขอโทษ แทงเว้ย
มาละเอไททันขึ้นแล้ว
แทงเว้ย มองบอกด้วยทางซ้ายทางขวาบอกด้วย
มาที่กู
นั่นแหละความสวยเป็นของมึง
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
ขึ้นล่างเลย
โอ้ข้างหลังเรานี่แหละเจอแล้ว
มัน Charger ไม่ใช่เหรอ
มาแล้วเนี่ยข้างหลังนี่ก็มาแล้ว
อู้นั่นไงประตูเลยประตูเลย
<laughs>
มาแล้วกูบอกเท่แล้ว
อย่าหลบไม่โดนไม่โดน
เฮือ
ถอยมาลินถอยมา
กูเขาลูกพ่อ กูโดนมันสบู่ดองละ
ก็มึงไม่มาอยู่พวกเรามึงไปนู่นน่ะ
ที่ตัวกูมีชุบ
เดี๋ยว กูความหวังสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย
ดาวแล้วครับ
The Last Hope อีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับคนสุดท้ายแล้วครับ
ทางไหนวะ โอ้เชิดรู้กูอีก
โอ้โห ไม่รอด
เรียบร้อย
เออ
อ้าวขอบคุณแทง เรียบร้อย
<laughs>
เมื่อมึงไม่อยู่ด้วยกันวะ
ไอวินอะไอวินอะ
ไอ้วินน่ะทำไมไปไหนไกลอ่ะไม่มาอยู่ด้วยกันอ่ะ
เออ
Normal
เอาไป normal ก็ได้ normal นี่แหละไม่ไหวละ นั่นก็ขอไปขอปรับเป็น normal แล้วกันเพราะเดี๋ยวมันไม่จบไป อย่าอยู่ด้วยแยกกันดีเราอยู่ด้วยกันรัก
ขี้เกียจ
ยิว
กันเข้าไว้
ยิวกูด้วย
เราต้องรักกันเข้าไว้ติดตัวเธอ ยิงกันอีกแล้ว
ยิวกูด้วยเว้ย
ไม่ค่อยอยากเลยเอากดผิด
จริงๆนั่นมันด่านสุดท้ายนะด่านสุดท้ายของ mission นี้แล้วนะของไอ้ด่านนี้แล้วนะรอบสุดท้ายแล้ว
อยากเกิน
มันไม่ยากหรอกถ้ามึง <laughs> ปัญหาคือเรายิงกันเองกันนั่นแหละ <laughs> ของหมดโคตรเร็วอะอะไรเงี้ย ไปรีบไปกันเถอะพวกเรา จะได้จบสักทีเจ็บคอละ ถอย ไอ้ฟ้ามึงถอยนั่นแหละไอ้ม่วงถอย ฮึบมาเจอไปบอมขอไปบอมลังกูชอบไปบอม มีเลื่อยครับ โทษทียิงตูดกาแฟอีกแล้ว
ฮะมีเลื่อย
มีเลื่อย เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะ Boomer อ่ะ Boomer ไม่ให้ฮะ
มันมี overload ด้วยนี่นะ
อะไรอ่ะ
เรื่อยอ่ะ
ใช่ก็คือถ้า
บาทเดียว
มันมีหมดด้วยไง
อ๋อมีหมดเหรอ
น้ำมันอ่ะน้ำมันอ่ะ
น้ำมันใช่น้ำมันอ่ะมันหมด มันเรื่อยๆต่อไม่ได้
บ้านสองหลังนี้ไม่มีอะไรนะฮะ
มึงนี่ช่างค้นหาจริงนั่นไงโดนดูดไปแล้ว <laughs> หน้าที่กูล้วนๆเลยแล้วใครปาไปบอมเนี่ยฮะรีบปาจัง เรียบร้อยตอนนี้มีขวานมีเคียวอันนึงครับ ลักษณะคงไม่มีแล้วล่ะไปกันเถอะ เฮ้ยไม่พอเราเล่นน้องมเสร็จความต่างเห็นเลยไหมมาถึงยังไม่โดนตีไม่โดนอะไรเลยพวกเราโคตรสบายตอนนี้
เออยังไม่ถึงครึ่งเลย
เล่นฮาร์ทีแม่งความยากพุ่งพรวดอะอะไรเงี้ย ใครปาโมทอกอะไรอีกฮะ
อู้ Charger
What มีใครช่วยยังครับ
<laughs>
บอกด้วยครับ <laughs> คือแบบไม่มีใครช่วยจะไปช่วยไงบางทีก็บอกบ้างก็ดีนะจะได้รู้ โอเค shooting me again อีกแล้ว ยิงกันตลอด
น่าสงสารไอวินโดนไล่
เฮ้ยมี adrenaline shot ตรงนี้ มีปืนลูกซอง เย้
ยืนดูอย่างอเนจอนาถใจไอวินโดนซอมบี้ไล่
<laughs>
แม่งเมื่อกี้ช่วยเพื่อนเลยเหรอ
ช่วยแล้วครับจะช่วยได้แค่ปาไฟลงไปครับ
ไป ข้างบนมีลูกซองกระสุนใครจะเอาขึ้นไปรีบไปกูรอตรงนี้แหละเร็วๆด้วย
สอง
รีบรีบลงมานะครับ กูเหงาครับเร็วรีบลงมาครับ <laughs> เร็วข้างบนไว้ไม่อยู่ข้างล่าง จะได้ไปกันสักทีจบด่านแล้วสองรอบแล้วเอ้ยแวบๆแวบๆเมื่อกี้แวบอะไรวะ
เพื่อแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้
เรียบร้อยอ้าววินค่ะวินไปโผล่นู่นแล้ววินไปไกลกว่าเพื่อนแล้วไปรีบตามพี่วินไปเร็ว
ไอวินฆ่าหมดเลย
เรียบร้อย โหดว่ะ
ต้อง Spitter Charger Hunter Boomer
โหดสัตว์กระดิ่งแมว ทำไมต้องกระดิ่งแมวด้วยใช่ไหม
กิ้งกิ้ง
<laughs> กุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งจังเลยอ่ะ ไป แบ่งแบ่งแบะแบะแบ่งเอา reloading ไปครับรีบตามมาครับไม่ต้องฆ่าให้หมดครับเกมที่ไม่ต้องฆ่าผีให้หมดครับปล่อยไว้บ้างก็ได้ครับ จะได้ไม่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตปล่อยไว้บ้างก็ได้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเทเลทับบี้จงไปสุขไปสุขเถิด
จะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
จะ <laughs> ปึ๊บ
Smoker นะฮะระวังนะฮะ
มีปืนอะไรบ้างเมื่อกี้แวบข้างบนมีปืนดีๆขอปืนขอไททันฟอร์ มีไหมมีไหม ไม่มีเว้ย มีแต่ลูกซองกับปืนนี้ โอ้มีอันนี้ด้วยอ่ะไปข้างหน้า
จิ๊บ
ใครโดนอะไร
หายเลย สโมเกอร์
ที่เดิมกับกูเลยที่เดิมเลยเนี่ยตรงที่กูโดนเลยอะ โอเค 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 ทุกคนเตรียมพร้อมจะไปกดอันนั้นแหละ
สุนอยู่ตรงนี้อ่ะ
อย่าเพิ่งรีบดิวะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย Hunter
เนาะ
เรียบร้อย ครึ่งหลอดกันแล้วเหรอพวกเรา เร็วจัง <laughs> โอ
ไอ้ยาอยู่ข้าง
้
ฮิวมันก่อนนะ
ล่าง
รวดเร็วดังสายฟ้าจริง กูวางแผนกันแล้วตอนนี้ ไหนมียาตรงไหนบ้างยามา แปลว่ามีเหลือหนึ่งใช่ไหมยาหรือกาแฟยังไม่เอากาแฟยังไม่เอาสินะ
ยังไง
ฮะ
โดด
โอเค
เดี๋ยวนะ
ลงไปแล้วกูตายไปเนี่ย
ตามสูตรนะ Boomer หนึ่ง
เอา
นั่นไง
กาแฟเป็นอะไร ตกตึกเหรอ
เกิดอาการเข่าอ่อนอีกแล้ว
<laughs> ลุกค่ะลุกค่ะ เร็วค่ะ เดี๋ยวไตหงไตหายกันหมดแล้วค่ะ
ตอบเวอร์จิลด้วย
ก็ถ้าตอบผีมาไงเตรียมพร้อมยัง
ยังเลยพี่
พร้อมยัง เนี่ยก็เนี่ยวินอยู่ฝั่งนี้กาแฟอยู่ฝั่งซ้ายของบ้าน
อย่าลืมนะครับ
ขึ้นชั้นสองแล้วกูเดี๋ยวกูเดินทั่วเองเดี๋ยวกูจะเป็นคนเดินเองพวกมึงยิงไปเรื่อยๆโอเค
ชอบ บอกด้วยนะว่า
ไปเลย
จุดวาง Boomer ตรงไหนอ่ะ
ตรงด้านหน้าแหละกูปาด้านหน้าตลอดแหละไม่ต้องถาม
จะได้ปาไป จะปาแล้วบอก
กูปาแล้วอะเดี๋ยวนะดูจังหวะก่อน มึงจะปีนทำไมเนี่ยฮะลงมา โอเคกูปาแล้วนะ
ปาเลยปาเลยไหน
อ่ะ ค่อยๆยิงจะหยอดนะพี่อย่ายิงเยอะจะหยอดจะหยอด
เฮ้ยโดนลากครับโดนลากครับ
ไปยิง
ช่วยมันหน่อยช่วยมัน
ช่วยวินดิยิงไม่ได้
โอ้โหโอ้ไฟ
<laughs> ต้องเดินไปฟันเลยเหรอวะ
นอนสบายในกองเพลิงเลยไอ้ชิบหาย
ถึงขั้นต้องเดินไปฟันเลยเหรอ ว่าจริงมึงยิงให้ก็ได้นะ <laughs> โอเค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  กูไปเอา
ไอ้ Boomer มาฝั่งขวา
ยิงดีครับมึงก็ออกจากป้อมปืนแล้วมึงก็ปืนธรรมดายิงบ้างก็ได้ครับไม่ใช่ว่าต้องยิงป้อมปืนอย่างเดียวครับ อเดปอะมึงเป็นอเดปเปล่าอเดปอะ ฮะ <laughs>
Boomer อยู่ฝั่งขวายิงไม่ได้ครับ
มึงก็ปล่อยปืนแล้วก็ยิงสิ
ไม่ใช่มันอยู่ใต้ตีน
อ๋ออ่ะแล้ว Bomber ไปอีกนะกูแจกเยอะช่วงนี้ ไหวไหมกาแฟไหวไหม สบายดีไหมทุกคนยังสบายดีไหมครับขอเสียงหน่อยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> กาแฟนี่เป็นแท้งอะไรเงี้ยหน่วยต่อสู้ภาคพื้นดิน
ทำไมทำไมไม่มี
อะไร
อะไรให้ยิงตรงหน้าป้อมปืนเลยวะ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ป้อมปืนจะไม่พัง
ไม่ดี
เผื่อแท้งมาข้างหน้าจะยิงแท้งไปก่อนไง ชัดเจออุ้ยสปาร์ตันไปไหนแล้ววะ
กูก็ว่าอะไรแม่งตีกู
หยุดหยุดหยุดเรียบร้อย
ไม่ใช่ผีนะ คน
พวกเดียวกันยิงใช่ไหม
ใช่
งั้นมึงก็ออกมาจากป้อมแล้วมาช่วยเขายิงกันทั้งนั้นอะ
คนเนี่ย
แทงมาแล้วครับแทงมาแล้วครับ ตืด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 เพลงไททันดังไงวะนั่นไงเจอแล้วโยนมาโยมิคาสามาก่อนเลยเหรอ ตูมไม่มันหลบทันเว้ย ไม่โดนไม่โดนฮะไม่โดน อ้าวปีนไปดีมากกูอยู่ข้างล่างกูยิง <laughs> เดี๋ยวพวกเราไปช่วยแล้ว พี่มาแล้วน้อง
แทงตายนะครับ
ตายยัง
ตายง่ายจัง
ตายละ
ตายง่ายจังเนาะโหเล่นโหนด คือเล่น normal กับ hard นี่แบบความต่างโอ้ shit ความต่างกันโคตรเยอะ มาแล้วคำ
ไปบอมสามอันเลยตรงห้องนี้
ไว้ปลาเล่นไว้ปลาเล่นได้
เตรียมครับ
เอา Molotov ไป โอ้ย Molotov ให้มันแจกให้พวกนี้กินอร่อยๆ ติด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 ตูมยัง หยุด หยุดครับพวกนี้เจลลี่ทั้งหลายมึงด้วยตูดหันไป หันตูดมาหันตูดมาหันตูดมา
คุ้มกันไหมครับ
หัน คุ้มกันอยู่ครับคุ้มกันอยู่ครับใจเย็นครับ หลายนาทีแล้วครับหลายนาทีแล้วครับใจเย็นครับเดินไปเดินมาทั่วแล้วเนี่ยทั่วแมปแล้วเนี่ยกูเนี่ย เอาไป Molotov
โมเกอร์โมเกอร์
เผา เผาครับเผาแหลก เผาเลยครับ เดี๋ยวเลื่อยเก็บไว้เดินสุดท้ายเลยนะเพราะเดี๋ยวต้องเดินขึ้นเรือนะครับเลื่อยนำนะครับบอกไว้ก่อน
กูเหรอ
ก็เลื่อยมันฟันศัตรูไปเรื่อยๆไงเข้าใจป่ะ เช็ดโอ้เช็ด
กูชิด Boomer
Boomer โดนหน้ากูแล้วแสบตาเลยเดียวโอ้
กูก็โดนว่ะ
โอ้แสบตาโอ้หน้าหัน เอาไปตัวไปบอมเอาไปบอมไปนั่นแหละดีมากไปลงกันที่ไปบอมดีมาก ตูมเรียบร้อย เย้ เย้ โอเคหมัดสุดท้ายอันสุดท้ายไปบอมโอ้โหมันมาอีกแล้ว ไม่หมดอยู่ไหนวะ
Save pipe bomb ไว้นะครับ
รู้จะรู้โอ้ยโบเกอร์ดึงกูแล้ว Hunter ยา เรียบร้อยขอโทษยิงไปนิดนึง หาแท้งก่อนแนะนำว่าหาแท้งก่อน
อยู่ตรงนี้โว้ย
มาแล้วเหรอขึ้นมาแล้วเหรออยู่นี่เว้ยอยู่นี่มีอีกตัวตรงนี้เว้ย สองตัวอีกแล้วอ่ะ
มันตบกูตกตึกเลยจ้ะ
เดี๋ยวกูไปช่วย กู battle กับแทงตัวนี้ก่อน
โดนตบตกตึกสองคน
เอาไป ลุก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 ไม่กูอีกแล้วเหรอ นี่เหลือกูอีกแล้วเหรอไปแล้วครับ
ตัวใครตัวมันละครับ
โอ้สองตัวอีกแล้วว่ะ
ชนกับแทงอยู่นี่ว่ะ
สองตัวอีกแล้วว่ะลิ้นมึงล่อไปตัวหนึ่งดิมึงล่อไปสองตัวเลยดิ
ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยอมแพ้ อ๋อ มายังโอ้ไม่มาแล้วเช็ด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 
อย่างทุกอย่างมันมืดมืดไปหมด
ตายสักตัวมันตายสักตัวยังเนี่ยฮะ
ไปแล้ว
มันตายสักตัวยังเนี่ยถามจริงเหอะ ฮะ
น่าจะตัวหนึ่งแล้วล่ะ
แทงตายตัวหนึ่งอ่ะ
เอากูให้ได้ใช่ไหมเอากูให้ได้ใช่ไหมเอาใช่ไหม
ตัวอยู่ทางขวามือเออนั่นแหละ
เอาให้ได้เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมไม่โดนโอ้กากปลาไม่โดนกูหรอก
ล่อมานี้ล่อมาใกล้ๆกูยังตีได้อยู่
เช็ดเช็ดโอ้ไกลมากขอบคุณครับ โอ้เป๋แล้วกู
นู่นไปตีล่มไป
เออ
เออไอช็อปแม่งจนมุมแล้วอ่ะ
ตาย จนมุมแล้ว
แล้วอ่ะ
อ้าว
ไอ้อะไรวะ
ทำไมมันสุ่มแท้งมาสองตัววะมันไม่โกงมันหน่อยหรอวะ แล้วพวกมึงแม่งตายเร็วมากเลย
อาเกนอีกแล้วเหรอ
โอ้ไปรีบๆฟาดเถอะเหนื่อยแล้วไปจบเถอะด่านนี้แม่งยากว่ะโอ้ double tank เนี่ยมันอะไรตั้งหนาวะฮะไปละตามกูทันแล้วกันกูไปของกูละ
วิ่งเปรี้ยงเดียวให้ถึงดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงเนี้ย
ใช่นั่นแหละ เพราะใครเนี่ยมันจะหาของอ่ะ มา ทำไมมันต้องมีแท้งสองตัวไม่เลยปกติมันไม่เคยมีไม่หรอแท้งสองตัวไม่เคยเจอนะจริงๆคือเจอสองตัวก็ตรงแบบอะไรนะกำลังหนีอะไรเงี้ยให้วิ่งหนีแท้งสองตัวนี่พอว่า
ใน launcher
นี่อันนี้แม่งมาสองตัวแบบให้เราต้องสู้อ่ะ
ไอโนเกียนี่มันตามไอพวกแทงมันตามป่ะ
ฮะไม่ตามไม่ตามเป็นตัวพิเศษไม่ตาม อ้อยอ้อยอ้อย
โอ้ Hunter
ใครโดน ช่วยด้วยช่วยเขาด้วยเร็ว
อิว
ทีมงานครับรีบช่วยครับทีมงาน
อู Charger
ทีมงานรีบช่วยครับทีมงานครับยิงให้หมดครับทีมงาน บุ speedrun แล้ว speedrun แล้ว กูถึงข้างบนแล้วTitanfall รอบนี้มีปืนดีเว้ยจัดไป รอบนี้เป็นของกูแล้ว เร็วครับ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 เร็ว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 ครับ speed ครับ speed ครับ เร็วครับเร็วครับนี่มัน normal จริงป่ะเนี่ยปกตินี่หว่า normal จริงๆนี่หว่า เร็วครับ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 
วิ่งไปไกลจังวะ
บอกให้รีบไงไม่เชื่อกูยังเนี่ยความเร็ว ไม่โดนครับไม่โดนครับซิกแซกซิกแซกดิจิตอล บอกแบบดิจิตอลครับดิจิตอล ดิจิตอลครับดิจิตอลครับโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ยิงกูก่อนยิงใส่ตัวกูได้เออนั่นแหละโอเค แม่ยืนดักเลยโหแม่งดักกูอีกแล้วโอ้
ในระยะที่เหมาะสม
แม่งดักกูจังเลยพวกนี้ ไปครับไปครับ มี molotov ตรงนี้2 ขวดโอ้โหมันเยอะจัง ให้เยอะดีจริง ตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้ถึงที่เดิมแล้วจะตายอีกแล้ว <laughs> จะจบไหมเนี่ย
อ่ะ
มันยากเงี้ย หยุดถอยไปนั่นแหละถอยไปถอยไปถอยไป อ่ะ โอ้ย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 กูจะตายรอบที่2แล้วอย่า จะล้มแล้วจะล้มแล้วครับ พวกพี่ทำอะไรกันอยู่ครับพวกพี่
กำลัง
พวกกูมาช่วยพวกกูมาเคลียร์หน้าบ้านให้พวกมึงเนี่ย
เอาตัวรอดอยู่
หนักกูอีกแล้วเนี่ย <laughs> หนักกูตลอดเลย
หิวแล้วครับ
มาฮิวกูแล้วกูจะฮิวมึง ดีไหม
เพื่ออะไรวะ
มันถ้าฮิวให้กันมันเพิ่มเยอะกว่าไง
หรอ
เออเพิ่มฮิวให้กันเพิ่มเยอะกว่า
ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ช็อปมันไปโดดอยู่นู่น
มา เร็วโอ้โห ไม่เป็นไรงั้นกูฮิวตัวเองก็ได้ มา ให้ยากี่อันเนี่ย
สี่
สี่อ่ะ มันพวกมึงมีคนละอันมันกูหมดแล้ววะ งั้นพวกมึงรอดตายได้นะขอร้อง พวกมึงจงรอดนะเข้าใจไหม
กูจงรอดเลยเลย
เดี๋ยวไปป้อมปลาไปก่อนเลยฝั่งขวา
ต้องรอดสินะ
เจอแท้งยังไงถ้าเจอแท้งไงถ้าแท้งมันอยู่ชั้น2 วิ่งลง
จำได้ว่าแถวนี้มันมีกระต่าย
คือถ้าเจอแท้งอ่ะวิ่งลงชั้น1ก่อนก็ได้นะถ้าแท้งอยู่ชั้น2อ่ะลงวิ่งลงชั้น1ไปก่อนก็ได้จะได้ออกมาข้างนอกแล้วยิงกันข้างนอกดีกว่าอย่ายิงข้างในบ้านเลยยิงกันโดนกันเองนะ โอเค ใจไหมครับ
เออ
เออ
จัดเลย
ตอบ sir yes sir สิครับ
Sir yes sir
เออ
เออ
อารมณ์มาเต็มเนาะ
เออ
เซอร์
เร็วๆปวดเชียร์เนี่ย
ใช่ไหมเวลาแทงมาถ้าแทงชั้น2อ่ะลงชั้น1ถ้าแทงชั้น1แล้วอยู่ชั้น2อ่ะล่อมันขึ้นชั้น2ค่อยวิ่งลงมาหลอกล่อไปเรื่อยๆ มันจะงงเบมันจะกงกง
นี่หมาย
มันมาข้างหลังวะมันมาข้างหลังข้างบนวะ
มันก็มาหมดแหละ ไม่โดนว่าอีดอกเออโดนกูแล้วโอเค
บอกแล้ว ข้างบน
โอ้โหวิ่งมา ซอมเขียวๆแดงๆวิ่งมาเต็มหน้ากูเลยโอ้โห
อู้
โอ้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  thank you หลายโอ้เหลือเกิน
ท็อปข้างหน้ามา
รู้
เพิ่มไหม
ไม่มีหมดแล้วปลาไปเมื่อกี้เดี๋ยวลงมาเก็บให้ก่อน ถ้าลงไปได้นะ หลายนาทีเลยกูตอนนี้อ๋ออ๋อหยุดหยุดได้แล้วพวกมึง
เก็บระเบิดไฟไว้สักลูกสองลูกเอาไว้ปาแทง
เอาเลยมึงพวกมึงอะเก็บกูปลาเล่นเพราะกูไม่คิดจะเก็บอยู่แล้ว ไป สาด สาดเรื่อยๆเร็วมีอะไรอีกไบโอจามา ช่วงนี้ชอบไบโอจาแล้วเกิดแม่งยิงแหลกเฮ้ยจ็อกกี้ จ็อกกี้ไปไหนวะ จ็อกกี้ข้างบนนี้ระวังด้วยอยู่บนหลังคาเอาอยู่นี่เจอแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย
หายเอ้ยมันดันเข้าห้องไป
เออ แหม กระสุนกูจะหมดอีกแล้วเว้ยสวยแล้ว
มันมีให้เก็บเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างหน้าไงมันอยู่ข้างหน้าไง
แต่อยู่ข้างหน้าครับ
มันไปลำบากไงอยู่ข้างหน้า มันสุ่มไปข้างหน้ารอบนี้
บูมเมอร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซี่
ปาไป อยู่ไหนวะแทง
แทงมาในวะ
ทางไหนอะนี่ทางนี้ขวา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  Everyone fire at will open fire open fire มึงปาไฟได้มั่วมาก มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่เร็ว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 
ไหนวะ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันหนีเข้าไปแล้วมันหนีเข้าไปแล้ว เล็งกูอีกแล้วเล็งกูอีกแล้วไม่โดนไม่โดน
ช็อป
ไปแล้วมันไปหามึงแล้วไปหามึงแล้วลงชั้นหนึ่งลงชั้นหนึ่งลงชั้นหนึ่ง ทุกคนชั้นหนึ่งทุกคนชั้นหนึ่งเร็ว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  มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อ๋อ ฮึบหลบ
โอ้
เดี๋ยวกูไปกระสุนก่อนนิดนึงขอกระสุนนิดนึง โอเคกระสุนมาแล้ว กำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
มันขึ้นชั้นสองไปแล้วแทงอ่ะ ลงมาชั้นหนึ่งอีกแล้ว
นั่นแหละล่อมันขึ้นขึ้นลงลงดีแล้วเออนี่แหละ นี่แหละล่อขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละมันจะงงมันจะกงกงทำนี้ไปเรื่อยๆครับพวกเราครับได้แน่นอนครับ <laughs> มันกงกงแน่นอนครับขึ้นขึ้นลงลงงี้
โอ้ยช่วยกูด้วยกูโดนชาร์จอยู่ข้างบน
ทุกคนไม่อยู่
ตรงป้อมปืน
ทุกคนไม่อยู่ชั้นหนึ่งหมดเลย มีมึงชั้นสองคนเดียวเห็นไหมมึงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งกูเป็นงี้แหละเห็นไหม บอกให้ลงชั้นหนึ่งมึงก็อยู่ชั้นสองนั่นแหละเห็นไหม
อุตส่าห์ backup อยู่ข้างบน backup อยู่ข้างบนเลยนะเว้ย
ก็บอกให้ลงชั้นหนึ่งอ่ะมึงก็ลงชั้นหนึ่งสิ
เฮ้ยยาวอ่ะ
Boomer ระวังด้วย ระวังด้วยทุกคนกลับมา regroup หน่อยรวมกลุ่มรวมกลุ่มกลับมารวมกลุ่มเร็ว regroup regroup
อยู่ไหนกันวะมองไม่เห็น
กลับมาที่ชั้นหนึ่งแหละชั้นสองก็ได้ชั้นสองชั้นสองอ่ะก็ขึ้นชั้นสองอ่ะ โอ้โหแม่งมาเพียบแล้ว เดี๋ยวครับ regroup ครับ regroup ไปครับ <laughs> พี่ในกระทะตี <laughs> โหดสัตว์ กระทะพิฆาตไม่หนักกระบาลใคร
พวกกระทะเนี่ยเจ๋งดีนะ
โอเคโอเคโอเค
เหมือน
อ่ะ
ที่หมาย
Molotov ไปหมดแล้วช่วงนี้ของมันเยอะ ตรงนี้มีดาบกรรไกรอีกแล้ว
ไอ้ร่มอยู่ไหนไอ้ร่ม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 มานี่
จ็อกกี้จ็อกกี้แป๊บนึง
ที่หมาย Charger Charger
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เรียบร้อยไหวไหม
ไอ้ร่มมานี่
ไหวไหม พออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอ ไม่ก็ตายอีนี่ก็ตายยากเหลือเกิน
เฮ้ย ไอ้ร่มไอ้ร่มไอ้ร่มที่หมาย
กี้
กดไหนวะ ขวา ไปขวา มึงกดออกมาก่อน
แทงมาแล้วแทงรอบมาแล้วรุ่นที่สอง แทงเซตสองมาแล้วสองตัวหรือเปล่าครับมาติดตามอุ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วกูโดน Spitter
ที่หมายแทงมาชั้นสองชั้นสองชั้นสองลงชั้นหนึ่ง
ลงชั้นสองลงชั้นหนึ่งลงชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งกลับมาชั้นหนึ่ง มาเร็วลงชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งกลับมาชั้นหนึ่งเร็วกลับมาชั้นหนึ่งเร็ว ซัดเลย Open fire Open fire
อุ้ยแม่ ง เจอสองตัวไล่เลยอะ
เร็วลงมาลงมาลงมา
ว้าว
วะ
นั่นแหละ Open fire Open fire
ชาปน กิจเลย
Fire at will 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 โอ้โหแม่งอยู่ด้วยกันสองตัวด้วยโอ้โห อลังการมากอะ
ต้องไปแล้วหนึ่ง
Attack on Tanktan อ๋อ
ไอ้ Charger ข้างหลัง
มึงก็บอกสิ บอกช้าเหลือเกินมึงเนี่ยตายยังเรียบร้อยสำเร็จ
โอ้ย
อยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนไกลแล้วเดี๋ยวคงมาแล้วมั้งเรือกูว่า จะดีไหมอยู่นี่ไหม
มาแล้ว
แม่งมา นี่ไงเพลงมาแล้วเร็วเร็วดันประตูเลยกูดันประตูรอละเร็ว เรียบร้อยไปเร็วเรือเรือเรือเร็วมึงเพิ่มเลือดด้วย <laughs> ไปเร็วกูอีกรอด้วย
โดดลงไปเลยเหรอ
ลงไปเลยลงไปเลยเร็วเร็วอ๋อ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยว
สำเร็จ Yes เรียบร้อยครับ วิ่งครับเร็วครับวิ่งครับวิ่งมาวิ่งมาเร็ว cover อยู่ cover อยู่เร็วเร็วเร็วเย้
มึงยิงไอ้สัตว์
เฮ้ยกูยิงซอมบี้นะไม่ได้โม้ ยิงซอมบี้จริง
กูขึ้นฮิตพวกมึงรัวๆเลยไอ้เหี้ยทุกคน
ยิงซอมบี้จริงๆ โอ้ยมันจะผ่านได้
เหี้ยไป
โอ้ Swamp Fever น้องยากมากทำไมมันยากได้นี้น้องถามจริงน้องเล่นได้เจอป่ะแบบอะไรนะไอ้พวกแทงสองตัวได้เจอป่ะพี่เจอมันโคตรโหดเลย โหดเวอร์อะ ตาย5 ครั้งไอลินตาย6 ครั้ง โดนล้มไป12วิน11 21 ครั้งโอ้โหโคตรเยอะ first aid use กู use น้อยสุดเลยโอ้โหอะดรีนาลีน
ยูก็เยอะสุดอะดรีนาลีนก็
พวกมึงแดกกันเยอะมากเลยกูปาของกูปา bomber jar 11 ครั้งอะโอ้โหสุดยอดกูปาเล่นอะ <laughs> โอเคเรียบร้อย headshot กาแฟเยอะสุดนะซอมบี้ทั้งหมด 3,000 ตัว ถูกทำร้ายในฟิล์มนี้ <laughs> ในการแข่งครั้งนี้ซอมบี้ 3,000 ตัวถูกทำลายนะผู้ชม แต่ชีวิตก็ไม่ต้องไม่โดนทำลายใช่ไหม <laughs> โอเคพอยัง
ชิบหาย
พอก่อนเนาะหรือจะเอาต่อ
พอกันเนี่ย
พอเหอะเนาะ
โอ้ล่ะ
ไม่ไหวละด่านเดียวโอ้โหสุดยอดศัตรูเยอะโคตร
ด่านเดียว2 ชั่วโมง
ด่านเดียวโคตรนานอ่ะสุดจริงโอเคน้องก็จบกันไปกับ part นี้แล้วกันน้องก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe เพื่อจะเคยเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม
เออ fuck yeah
Attack on Tanktan ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ